ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ เก้า ค่ะ ได้มีการดันเมนูพื้นถิ่นภาคตะวันออกสู่ซอฟต์พาวเวอร์ไทย ยกระดับ สี่ วิสาหกิจชุมชนบุกตลาดอาหารโลกค่ะ ที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ เก้า กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้จัดงานสัมมนาเผยแพร่ผลสำเร็จโครงการ พัฒนามาตรฐานอาหารชุมชนที่โรงแรมเจพาร์คจังหวัดชลบุรี โดยมีนางหนึ่งฤทัยธรรมพิทักษ์ผู้อำนวยการศูนย์เป็นประธาน พร้อมกับมีการมอบวุฒิบัตรแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ โดยกิจกรรมนี้เป็นการมุ่งเน้นการยกระดับอาหารพื้นถิ่นภาคตะวันออก ให้มีมาตรฐานและต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่ผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ และการท่องเที่ยวเชิงอาหาร โดยได้มีการคัดเลือกสี่วิสาหกิจชุมชนต้นแบบ ซึ่งได้แก่ กลุ่มคลองน้ำเต็มทันใจจังหวัดจันทบุรี ในเมนูผัดไทยกุ้งกรอบกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเกวียนหักจันทบุรี เมนูปลาผัดฉากระวาน สพกเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดปราจีนบุรี เมนูไก่นึ่งสมุนไพร และกลุ่มปลาเค็มแดดเดียวจังหวัดนครนายกในเมนูปลาดูพริกไทยดำ โดยในโครงการนี้ค่ะ วิสาหกิจยังได้รับการอบรมเข้มข้นในด้านมาตรฐานอาหาร เทคนิคการพัฒนาสินค้าเชิงซอฟต์พาวเวอร์ รวมถึงการเชื่อมโยงตลาดกับภาคธุรกิจในพื้นที่อย่างเช่น สวนนงนุช ร้านจันทรโภชนา ร้านสรานรม และบริษัทชลบุรีมหาชัยซีฟู้ด เพื่อเตรียมผลักดันสู่ตลาดสากล โดยนางหนึ่งฤทัยกล่าวว่าโครงการนี้นั้นไม่เพียงสร้างมูลค่าเพิ่มให้ธุรกิจอาหารท้องถิ่น แต่ยังเป็นการยกระดับวิสาหกิจชุมชนจากฐานรากสู่ความยั่งยืน เสริมความแข็งแกร่งให้เศรษฐกิจท้องถิ่นด้วยพลังซอฟต์พาวเวอร์ไทยที่พร้อมแข่งขันบนเวทีโลก นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้ให้การต้อนรับคณะผู้บริหารจากเมืองชองจูประเทศเกาหลีใต้ เพื่อหารือแนวทางความร่วมมือด้านอุตสาหกรรม การท่องเที่ยวและวัฒนธรรม ซึ่งชองจูนั้นเป็นเมืองอุตสาหกรรมไฮเทคสำคัญของเกาหลีใต้นะคะ โดยเฉพาะด้านเซมิคอนดักเตอร์และแบตเตอรี่ขั้นสูง ขณะที่ชลบุรีก็เป็นเมืองหลักในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี ที่มีอุตสาหกรรมและระบบโลจิสติกส์ที่ทันสมัย โดยทั้งนี้ทั้งสองฝ่ายก็เห็นพ้องถึงศักยภาพที่คล้ายคลึงกัน และพร้อมสนับสนุนการแลกเปลี่ยนบุคลากร เทคโนโลยีและวัฒนธรรมเพื่อพัฒนาและเติบโตไปด้วยกันในอนาคตค่ะ